เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ กลับมาพบกับคุณในค่ำคืนวันนี้นะคะ วันนี้คุณได้พูดถ้อยคำดีๆกับตัวเองกับคนที่คุณรักแล้วหรือยังคะ แดงอยากนำเรื่องนี้มาพูดนะคะ เรื่องของถ้อยคำค่ะ ในหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าถ้อยคำเหมือนเป็นเวทมนต์เลยนะคะ เราสามารถที่จะเสกให้ใครรู้สึกอย่างไรกับเรา รักเราเกลียดเรา ก็ด้วยถ้อยคำนี้เองนะคะ วันนี้ได้หยิบบทความที่เกี่ยวกับเรื่องของถ้อยคำค่ะ ความสำคัญของถ้อยคำนะคะ หยิบมาจากหนังสือชื่อ The Four Agreements นะคะ ข้อตกลงเปลี่ยนชีวิต เขียนโดยคุณดอนมิเกล รุยส์นะคะ ท่านก็เป็นศัลยแพทย์ชาวเม็กซิโกนะคะ แต่ว่าท่านก็เติบโตมาในครอบครัวชนเผ่าโบราณของเม็กซิโกนะคะ ที่เรียกกันว่าโทเทค ก็มีภูมิปัญญาหลายๆอย่างที่นำมาถ่ายทอดลงในหนังสือเล่มนี้นะคะ บทที่หยิบมาฝากจะเป็นบทที่2ค่ะ ข้อตกลงที่ว่าด้วยเรื่องของไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย ไปฟังกันค่ะ ถ้อยคำไม่ใช่แค่เสียงหรือตัวอักษร ถ้อยคำคือพลัง มันคือพลังที่คุณต้องถ่ายทอดและสื่อสาร เพื่อคิดและสร้างเหตุการณ์ต่างๆขึ้นในชีวิต คุณพูดได้ แต่สัตว์อื่นๆบนโลกนี้พูดได้ไหม ถ้อยคำเป็นเครื่องมือทรงพลังที่สุดที่คุณมีในฐานะมนุษย์ มันคือมนต์วิเศษ แต่เหมือนดาบสองคม ถ้อยคำของคุณสร้างภาพฝันแสนสวยงามได้ หรือทำลายทุกสิ่งรอบตัวคุณก็ได้ การใช้ถ้อยคำในทางที่ผิดจะสร้างนรกขึ้น การไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้ายจะสร้างความงาม ความรัก และสวรรค์บนพื้นดิน ถ้อยคำสามารถปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ หรือทำให้คุณติดบ่วงอย่างนึกไม่ถึง ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้มันอย่างไร ปาฏิหาริย์ทั้งหลายในชีวิตคุณขึ้นอยู่กับถ้อยคำของคุณ ถ้อยคำของคุณคือมนต์วิเศษ การใช้ถ้อยคำในทางที่ผิดคือมนต์ดำ ถ้อยคำมีพลังอำนาจ คำพูดเพียงคำเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตหรือทำลายชีวิตผู้คนนับล้าน หลายปีก่อนชายคนหนึ่งในประเทศเยอรมันใช้ถ้อยคำบงการคนทั้งประเทศ ซึ่งเป็นประเทศของคนอัจฉริยะ เขาชักนำผู้คนเข้าสู่สงครามโลกด้วยพลังอำนาจในคำพูดของเขา เขาโน้มน้าวให้ผู้คนกระทำทารุณโหดร้ายที่สุด เขาใช้ถ้อยคำกระตุ้นความกลัวของผู้คน และเหมือนการระเบิดครั้งใหญ่ มีการเข่นฆ่าและสงครามทั่วโลก มนุษย์ทั่วโลกทำลายมนุษย์คนอื่นเพราะกลัวอีกฝ่าย ถ้อยคำของฮิตเลอร์ ซึ่งอิงอยู่กับความเชื่อและข้อตกลงที่มาจากความกลัว จะถูกจดจำไปอีกหลายศตวรรษ จิตใจมนุษย์เป็นเหมือนผืนดินอันอุดมที่ถูกหว่านเมล็ดพันธุ์ตลอดเวลา เมล็ดพันธุ์คือความคิดเห็น แนวคิด และความคิด คุณเพาะเมล็ดพันธุ์ เพาะความคิด แล้วมันก็เติบโต ถ้อยคำเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ และจิตใจของมนุษย์ก็เหมาะแก่การเพาะพันธุ์อย่างยิ่ง ปัญหาคือมันมักเอื้อให้เมล็ดพันธุ์ความกลัวงอกเงย จิตใจของมนุษย์ทุกคนเหมาะแก่การเพาะพันธุ์ แต่ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สอดคล้องกับผืนดิน สิ่งสำคัญคือต้องดูว่าจิตใจของเราเอื้อให้เมล็ดพันธุ์ชนิดไหนได้งอกเงย และเตรียมจิตใจให้เหมาะแก่การเพาะเมล็ดพันธุ์ความรัก มนุษย์ทุกคนคือผู้มีเวทมนต์ เราจะใช้ถ้อยคำร่ายมนต์ใส่ใครบางคน หรือจะคลายมนต์สะกดให้ใครบางคนก็ได้ เราร่ายมนต์ตลอดเวลาด้วยความคิดเห็นของเรา ยกตัวอย่าง ผมเจอเพื่อน จากนั้นก็แสดงความคิดเห็นที่ผุดขึ้นในหัวผม ผมพูดว่า ฉันเห็นสีหน้านายเหมือนคนที่กำลังจะเป็นมะเร็ง ถ้าเขาได้ยินและเห็นด้วยตามนั้น ไม่เกิน1 ปีเขาก็จะเป็นมะเร็ง นั่นคือพลังอำนาจของถ้อยคำ ช่วงฝึกให้อยู่ในกรอบ พ่อแม่และพี่น้องของเราแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเราโดยไม่คิด เราเชื่อความคิดเห็นเหล่านั้น และอยู่ด้วยความกลัวจากความคิดเห็นนั้น เช่น ว่ายน้ำไม่เก่ง เล่นกีฬาไม่เก่ง เขียนหนังสือไม่เก่ง มีคนแสดงความเห็นว่า ดูสิ เด็กสาวคนนี้น่าเกลียดจัง เด็กสาวได้ยินก็เชื่อว่าเธอน่าเกลียด และเติบโตขึ้นพร้อมความคิดที่ว่าเธอน่าเกลียด ไม่ว่าเธอจะสวยแค่ไหน ตราบใดที่เธอยังรับข้อตกลงนั้นไว้ เธอจะเชื่อว่าเธอน่าเกลียด นั่นคือมนต์ที่สะกดเธอไว้ เมื่อดึงความสนใจจากเราได้แล้ว ถ้อยคำสามารถเข้ามาในใจ และเปลี่ยนความเชื่อทั้งหมดไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลง ตัวอย่างเช่น คุณอาจเชื่อว่าคุณโง่ และอาจเชื่อเรื่องนี้ตราบที่คุณยังระลึกได้ ข้อตกลงนี้มีเล่ห์ลวงมาก จนคุณต้องทำสิ่งต่างๆมากมาย เพียงเพื่อรับประกันว่าคุณโง่เง่า คุณทำอะไรบางอย่าง และคิดกับตัวเองว่า ฉันอยากเป็นคนฉลาด แต่ฉันต้องเป็นคนโง่แน่ๆ ไม่งั้นฉันคงไม่ทำอะไรแบบนั้น จิตใจเคลื่อนไปหลากหลายทิศทาง แต่เราสามารถใช้ชีวิตติดอยู่กับความเชื่อเดียวที่ว่าเราช่างโง่เขลา แล้ววันหนึ่งมีคนดึงความสนใจจากคุณ และใช้คำพูดช่วยให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โง่ คุณเชื่อเขาและทำข้อตกลงใหม่ คุณจึงไม่รู้สึกโง่หรือทำเรื่องโง่ๆ มนต์เสื่อมจนหมดสิ้นเพียงเพราะพลังของถ้อยคำ ในทางกลับกันหากคุณเชื่อว่าคุณโง่ แล้วมีใครมาดึงความสนใจจากคุณ และพูดว่า ใช่ ผมไม่เคยเจอใครโง่เท่าคุณเลย ข้อตกลงจะได้แรงเสริมให้ส่งพลังยิ่งขึ้น การไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้ายคือการไม่ใช้คำพูดทำร้ายตัวเอง ถ้าผมเจอคุณบนท้องถนนแล้วบอกว่าคุณโง่ ดูเหมือนผมกำลังใช้คำพูดทำร้ายคุณ แต่จริงๆผมใช้คำพูดทำร้ายตัวเอง เพราะคุณจะเกลียดที่ผมพูดแบบนี้ และถ้าคุณเกลียดผม นั่นย่อมไม่เป็นผลดีต่อผม ดังนั้นถ้าผมโกรธและใช้คำพูดไม่ดีกับคุณ เท่ากับผมกำลังใช้คำพูดทำร้ายตัวเอง ถ้าผมรักตัวเอง ผมจะแสดงความรักผ่านการสื่อสารกับคุณ นั่นคือการไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย เพราะการกระทำนั้นจะส่งผลกลับมาในลักษณะเดียวกัน ถ้าผมรักคุณ คุณก็จะรักผม ถ้าผมดูถูกคุณ คุณก็จะดูถูกผม ถ้าผมซาบซึ้งต่อคุณ คุณก็จะซาบซึ้งต่อผม ถ้าผมเห็นแก่ตัวกับคุณ คุณก็จะเห็นแก่ตัวกับผม ถ้าผมใช้คำพูดไม่ดีกับคุณ คุณก็จะพูดไม่ดีกับผม การไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย คือการใช้พลังงานในทางที่ถูก หมายถึงการใช้พลังงานเพื่อความจริง และความรักต่อตัวคุณเอง ถ้าคุณตกลงกับตัวเองว่าจะไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย เพียงตั้งจิตเช่นนั้น ความจริงจะปรากฏให้เห็นผ่านตัวคุณ และชำระล้างอารมณ์ที่เป็นพิษทั้งหลายในตัวคุณ เราอาจจะเปรียบเปรยถ้อยคำด้วยคำเปรียบเทียบหลายอย่างเลยนะคะ เป็นเหมือนน้ำทิพย์ก็ได้ เป็นเหมือนมีดโกนก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเจตนาของเรา แล้วก็น้ำเสียงความตั้งใจ ความใส่ใจที่เราพูดออกไป อย่างที่ในหนังสือบอกนะคะว่า คนที่จะได้รับคำพูดที่เปล่งออกไปคนแรกก็คือตัวของเราเอง ถ้าเรารักตัวเองก็เปล่งแต่สิ่งดีๆออกไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคำพูดก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนได้ และเป็นของฟรีอีกเช่นกัน เหมือนอ้อมกอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็พูดคำดีๆให้กับคนใกล้ตัวของเรา ก็จะเป็นการให้กำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หวังว่าค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่ดีสำหรับทุกคนเหมือนเคยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ ขอให้มีค่ำคืนที่ดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ